เดี๋ยวผมจะวันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูไอ้จักรยานไฟฟ้านะครับผม จักรยานไฟฟ้าที่บ้านแถวแถว
อ่ะมาถ่ายสิคนรีวิวเนี่ย
แถวแถวโคราชนี่
ก่อน
แถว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 โคราชนี่จะมีอ่า
ของที่ถ่ายของเจ้าของนี่
จักรยานไฟฟ้าเยอะมากนะครับ ที่เขา
ถ่ายของที่ถ่ายของดอกของน่ะเดี๋ยวให้
แบบ นะครับ
ใส่ให้พี่นั่งของถ่าย
เป็น
เออ
เป็นความนิยม อย่างสูงนะครับกับอ่า คนคนแถวแถวโคราชนี่ชอบใช้กันมากนะครับ วิ่งดีด้วยนะครับเนี่ยฮะ อ่าไม่ต้องปั่นด้วยนะครับ เอาคันนี้มันเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไม่ใช่เนี่ยคือไม่มีเนื้อปั่น
ไฟฟ้า
เอ้ยไอ้คันนี้ทั้งคันนะไม่ใช่จักรยานแล้วครับคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแต่ขาไอ้ตัวปั่นนะไม่ได้ใส่นะครับ ใส่เอาขาปั่นออกนะครับ ตัวนี้ไม่มีขาปั่นด้วย ใช้สะดวกสบายนะครับคันนี้มีติดกล้องหน้ารถด้วยนะครับ โอ้โห ไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับ ราคาประมาณเท่าไหร่คันนี้
คันนี้หกพันเจ็ดพัน
คันนี้เจ็ดพันครับผม
ใช่ไหมแม่ คันนี้เจ็ดพันนะ
เจ็ดพัน
อืมสะดวกมากมากแรงด้วยนะน่าลื่นด้วย เสียงเงียบไม่มีเสียงด้วยวิ่งตาม <laughs> วิ่งตามไม่ทันเนี่ยฮะเนี่ยโอ้โห ไปแล้วครับนู่นเลยครับโอ้โหวิ่งดีมากเร็วด้วย นิ่มด้วยนะครับ นี่ครับโอ้นิ่มมากๆนะครับผม สุดยอดไหมล่ะครับ ไม่มีเสียงแล้วก็ไม่เปลืองน้ำมันด้วยนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำมันเลยนะครับ <laughs> ยังอยู่ <laughs> เอาอีกรอบหนึ่ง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 รอบหนึ่งรอบหนึ่ง นี่นะฮะโอ้โห วิ่งนิ่มมากๆนะครับ โอ้โห สุดยอด
ของอันนี้ของมันถ่าย
คนตัวใหญ่ขนาดไหนก็ยัง ขี่ได้นะครับผม กำลังดีมากๆนะครับ
พัดกัน
โอเคนะครับ คลิปนี้ผมรีวิวสั้นๆนะครับ ให้ดูนะครับว่า รถไฟฟ้านี่ใช้งานดีเหมือนกันนะครับผม